ทุกท่านครับรีบเช็คด่วน ตัวของท่านนั้นกำลังจะมีโชคครั้งยิ่งใหญ่ที่กำลังคลืบคลานเข้ามาหา ตัวของท่านนั้นกำลังจะถูกหวยรวยทรัพย์รวยโชคสำหรับใครที่เกิดในราศีนี้อีก1 เดือนก่อนจะสิ้นปี ตัวของท่านนั้นกำลังจะมีโชคครั้งยิ่งใหญ่ที่จะเข้ามาหาตัวของท่าน ตัวของท่านนั้นมีเกณฑ์ที่จะถูกรางวัลที่1ถึง20 ใบ ให้ตัวของท่านนั้นเตรียมตัวเตรียมใจกันเอาไว้ให้ดีให้ตัวของท่านนั้นรีบทำการแก้กรรมตามนี้ด่วนเพื่อเปิดรับโชครับทรัพย์ที่จะเข้ามาหาตัวของท่านได้เลยครับชาวลัคนาราศีตุลใครที่เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ให้ตัวของท่านนั้นรีบเช็คด่วนเพราะว่าในคลิปนี้เป็นคำทำนาย จากโหราศาสตร์ดังจากทั่วโลกได้ทำนายดวงของชาวราศีตุลเอาไว้ว่า นับตั้งแต่เดือนนี้ไปจนถึงสิ้นปี ดวงของชาวราศีตุลเกิดการพลิกผันครั้งยิ่งใหญ่ ดวงมีเกณฑ์จะร่ำรวยแบบไม่ทันตั้งตัวดวงของท่านนั้นพุ่งขึ้นอย่างหนักตัวของท่านมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินมากถึง250 ล้านบาทนับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป ดวงของท่านนั้นน่าตกใจเป็นอย่างมากไม่ว่าจะเป็นดวงทางด้านการงานไม่ว่าจะเป็นดวงทางด้านการเงิน ไม่ว่าจะเป็นดวงทางด้านโชคลาภและไม่ว่าจะเป็นดวงทางด้านความรักของท่านนั้นพุ่งขึ้นแรงมาก ดีกันไปหมดทุกอย่างดีขึ้นแบบก้าวกระโดดแบบที่ตัวของท่านนั้นแทบจะตั้งตัวกันแทบไม่ทัน ดวงของท่านนั้นไม่ว่าจะทำการงานอะไร ก็ดีกันไปหมดทุกอย่างดีแบบลังเอาไว้ไม่อยู่ฉุดเอาไว้ไม่อยู่จะเปลี่ยนจากดวงร้ายให้กลับกลายมาเป็นดวงดี จะเปลี่ยนจากดวงที่ไม่มีให้ตัวของท่านนั้นกลับกลายมาเป็นเศรษฐีแบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัวแล้ว ชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านครับดวงของท่านในเดือนนี้ดวงเศรษฐีเปิดไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองไปกันหมดไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะคิดจะหวังอยากจะทำอะไร ก็จะประสบความสำเร็จกันไปหมดทุกอย่างท่านที่เกิดในราศีตุลสิ่งที่ไม่คาดคิดกำลังจะเกิดขึ้น ชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยน เตรียมตัวกันเอาไว้ให้ดีเพราะว่าบุพกรรมเก่าได้มาถึงแล้วเคราะห์เข็ญหมดไป ชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยน เตรียมตัวรับทรัพย์ก้อนใหญ่นับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป ชีวิตของท่านนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว โชคครั้งยิ่งใหญ่จะหล่นทับ ชีวิตถึงคราวรู้ไว้ จะเอาอะไรมากีดกันก็ไม่อยู่ ให้ตัวของท่านนั้นเตรียมตัวเตรียมใจกันเอาไว้ให้ดี สำหรับท่านใดที่เกิดในราศีตุล บอกได้เลยว่า ตัวของท่านนั้นกำลังจะมีโชคครั้งยิ่งใหญ่ ตัวของท่านกำลังจะถูกหวยรวยทรัพย์รวยโชค ตั้งแต่นี้ต่อไป ชีวิตของท่านนั้นจะเปลี่ยนไปอย่างหนัก ความร่ำรวยครั้งยิ่งใหญ่จะเข้ามาแทนที่ ท่านใดที่ฟังคลิปนี้จนจบบอกได้เลยว่า ชีวิตของท่านนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ดวงทางด้านการเงินและดวงทางด้านการงานจะพุ่งขึ้นอย่างหนัก ถ้าหากว่าใครที่เลื่อนผ่านคลิปนี้ไปแล้ว บอกเลยว่า ตัวของท่านนั้นพลาดอย่างหนัก สำหรับท่านใดที่ไม่เชื่อนั้น ห้ามลบหลู่เป็นอันขาด ให้ตัวของท่านพิมพ์คำว่า สาธุมา3 ครั้ง พร้อมกับเดือนเกิดปีเกิดวันเกิดมา เพื่อส่งกระแสบุญเหล่านี้ให้ไปถึงสากลโลก เพื่อให้คนที่เกิดในราศีตุลนั้น ให้ได้รับความโชคดีไปตลอดชีวิต ให้ชีวิตมีเงินมีทอง เหลือกินเหลือใช้ จากนี้เป็นต้นไป ชีวิตของท่านและครอบครัวของท่านนั้นกำลังจะพบกับความโชคดี เงินก้อนใหญ่งานก้อนโตกำลังหลั่งไหลเข้ามาหาตัวของท่านแล้ว ท่านและครอบครัวของท่านนั้นจะหลุดพ้นจากความลำบากต่างๆนับตั้งแต่วันนี้เดือนนี้เป็นต้นไป สิ่งที่ท่านนั้นไม่เคยได้ท่านก็จะได้ สิ่งที่ท่านนั้นไม่เคยมีท่านก็จะมี ดวงของมหาเศรษฐีมาถึงมือของท่านแล้ว บอกได้เลยว่า ดวงของท่านในเดือนนี้นั้นเหล่าเทวดาได้ลงมาปกปักรักษา จะมีโชค จะมีลาภก้อนใหญ่หลั่งไหลเข้ามา จะได้มีเกณฑ์เป็นมหาเศรษฐี จะมีเงินและทองไหลเข้ามาแบบไม่หยุดยั้ง ให้ตัวของท่านนั้นเตรียมรับทรัพย์แบบไม่ทันตั้งตัว เตรียมตัวเปิดกระเป๋ารับโชคกันได้เลยครับ ชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟัง ให้ตัวของท่านนั้นทำพิธีการชำระล้างกรรมเก่า เพื่อต้อนรับโชควาสนาครั้งยิ่งใหญ่ ที่จะเข้ามาหาตัวของท่าน โดยให้ตัวของท่านนั้นตั้งนะโมสามจบ แล้วให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์คำว่า สาธุสาธุสาธุ สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ ขออานุภาพแห่งคุณพระพุทธ ขออานุภาพแห่งคุณพระธรรม ขออานุภาพแห่งคุณพระสงฆ์ จงลงมาปกปักรักษาตัวของข้าพเจ้า และครอบครัวของข้าพเจ้าด้วยเถิด โอมสาธุสาธุสาธุ นับแต่นี้ต่อไป ขอให้ข้าพเจ้าดวงเปิดการงานเปิดการเงินเปิดความรักเปิดชีวิตเปิด ข้าพเจ้าจะนำเงินก้อนที่ได้ ไปสร้างบุญกุศลสร้างแต่กรรมดี สร้างประโยชน์ให้แก่สังคมต่อไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงประทานพร ให้แก่ตัวของข้าพเจ้าด้วย ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บไม่ขาดมือมีเงินใช้ไม่ขาดสาย มีช่องทางในการทำมาหากิน ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นได้รายล้อมไปด้วยแต่สิ่งดีๆ เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพทั้งหลายเทวดาทั้งหลาย มีความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มพูนต่อไปแบบนี้ไม่เคยจบไม่เคยสิ้น ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นร่างกายสุขภาพแข็งแรง สามารถสร้างคุณงามความดีได้ต่อไป ตลอดจนสิ้นอายุขัยนิพพานังปัจจโยโหตุสาธุด้วยเถิน ตามตำราโหราศาสตร์ที่เก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์นั้น ได้ทำนายเกี่ยวกับชาวราศีตุลเอาไว้ว่า ตัวของท่านนั้นจะไม่ลำบากอีกต่อไป เพราะว่าปีนี้ราหูนั้นได้เคลื่อนย้ายครั้งยิ่งใหญ่ ทำให้ตัวของชาวราศีตุลนั้น ได้พบเจอแต่กับความโชคดี ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองไปกันหมด ดวงชะตาของชาวราศีตุล นับตั้งแต่เดือนนี้ไปจนถึงสิ้นปี ดวงชีวิตของท่านนั้นจะพลิกผัน จากดวงชะตาที่เคยลายๆจะกลับกลายมาเป็นดวงดี จากที่ไม่เคยมีนับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป ตัวของท่านนั้นจะได้กลายเป็นเศรษฐีเงินล้าน แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัว จากเมื่อก่อน เรื่องของเงินเงินทองทองที่เคยฝืดเคืองอยู่บ้าง แต่นับจากเดือนนี้เป็นต้นไป การเงินของท่านนั้น จะดียิ่งทวีคูณมากยิ่งขึ้น จนทำให้ตัวของท่านนั้นนำเอาเงินก้อนนี้ไปปลดหนี้ปลดสินให้แก่ครอบครัวได้ แถมยังได้นำเงินก้อนนี้นั้นไปซื้อบ้านหลังใหม่ ทรัพย์สินก้อนใหญ่ๆได้อีกด้วย ดวงชะตาของชาวราศีตุล นับตั้งแต่เดือนนี้ไปจนถึงสิ้นปี ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองไปกันหมด ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะทำการค้าขายสิ่งใด ก็จะมีกำไร หรือว่าจะทำธุรกิจใดๆก็จะประสบความสำเร็จกันไปหมดทุกอย่าง และดวงของชาวราศีตุลในเดือนนี้ดวงของท่านนั้นได้ตกถูกดวงของลูกเศรษฐี ตกถูกดวงของคนมั่งมีนั่นก็หมายความว่านับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป ตัวของท่าน จะมีบุคคลที่มีอำนาจ บุคคลที่มีบารมี มาช่วยอุปถัมภ์ในทุกด้านคนที่เกิดในราศีตุล ดวงในเดือนนี้ถือว่า เป็นดวงเปิดโภคทรัพย์นั่นก็เป็นเพราะว่า ดวงดาวได้เคลื่อนย้ายราหูได้เปลี่ยนแปลง จากเมื่อก่อน จากที่ตัวของท่านนั้นทำอะไรก็ไม่เคยสำเร็จ พอตกมาเดือนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็ง่ายดังกับว่า มีเทวดามาช่วยเหลือ ไม่ว่าจะทำอะไรนั้นก็ดูเหมือนว่า จะง่ายแบบผิดสังเกตจนแทบตกใจ ดวงชะตาของชาวราศีตุล ที่โดดเด่นที่สุดในเดือนนี้นั้นก็ดูเหมือนว่า จะเป็นดวงทางด้านโชคลาภไม่ว่าจะซื้อหวยแบบไหน 2 3 4 5 ตัว รวมไปถึงรางวัลที่1เงินแสนเงินล้านก็ดูเหมือนว่า ชาวราศีตุลนั้นจะได้ดังความปรารถนา โดยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะส่วนใหญ่แล้วท่านที่เกิดในราศีตุล เกิดมามักจะเป็นคนพิเศษกว่าคนทั่วไป ใครที่เกิดในราศีนี้ตัวของท่านนั้นไม่ต้องกลัวที่จะลำบากเพราะว่าใครที่เกิดในราศีตุลเป็นคนที่เหล่าเทวดาและทวยเทพทั้งหลาย คอยปกปักรักษาตัวของท่านนั้นเกิดมาชาตินี้จะต้องได้เป็นเศรษฐีอย่างแน่นอน แต่ในช่วงต้นของชีวิตนั้นตัวของท่านนั้นอาจจะลำบากอยู่บ้าง แต่ตัวของท่านนั้นไม่ต้องเป็นกังวลไป เมื่ออายุข้ามเบญจเพสไปแล้วชีวิตของท่านนั้นจะได้พบเจอแต่สิ่งดีๆจะมีทรัพย์สินก้อนใหญ่ หลั่งไหลเข้ามาหาตัวของท่าน ไม่ว่าจะทำอะไรตัวของท่านนั้นก็มักจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ ที่คอยให้ความอุปถัมภ์ค้ำชู ท่านที่เกิดในราศีตุล บางคนนั้นอาจจะยังสงสัยอยู่ในใจว่า ทำไมตัวของเรานั้นก็เกิดในราศีนี้เหมือนกัน แต่ทำไมยังทุกข์ยากลำบากอยู่ นั่นก็เป็นเพราะว่ากรรมเก่าที่ตัวของท่านนั้นได้สร้างมาหลายภพหลายชาติแล้ว ตัวของท่านนั้นยังใช้ไม่หมด จึงทำให้ปัจจุบันนี้ ตัวของท่านนั้นยังทุกข์ยากลำบากอยู่ แต่ว่าตัวของท่านนั้นไม่ต้องเป็นกังวลไป เพราะว่าคนที่เกิดในราศีตุล เป็นคนที่เหล่าเทวดา และทวยเทพทั้งหลายได้ส่งลงมาเกิด ราศีตุลนั้น เป็นคนที่มีบุญญาธิการมา ดังนั้นในคลิปนี้ตัวของอาจารย์จึงได้รวบรวมเอาเคล็ดลับ หรือว่าวิธีการแก้กรรมเพื่อชำระล้างกรรมเก่า และเพื่อเปิดดวง โหราศาสตร์ท่านเรียกว่า การเบิกบุญเก่าออกมาใช้ที่ผู้คนมากมายได้ทำแล้วและได้เห็นว่า ได้ผลทันตาเห็น ซึ่งตัวของอาจารย์ ได้รวบรวมเอา5เคล็ดลับ ถ้าหากว่าใครทำตาม5เคล็ดลับนี้ได้ครบทุกข้อแล้ว ชีวิตของท่านนั้น นับแต่นี้ต่อไป จากที่ตัวของท่านนั้นยังดวงตกดวงไม่ดีดวงไม่ขึ้น ก็จะทำให้ตัวของท่านนั้นจากที่ดวงร้ายจะกลับกลายมาเป็นดวงดี จากที่ตัวของท่านนั้นไม่เคยได้ไม่เคยมี ก็จะทำให้ตัวของท่านนั้นกลับกลายมาเป็นเศรษฐีภายในชั่วข้ามคืนนั่นเองครับ ถ้าหากว่าพร้อมกันแล้ว เราไปรับชม เราไปรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่1คือให้ตัวของท่านนั้นทำการขอขมาพ่อแม่ ดูแลพ่อแม่หรือว่าบิดามารดาของท่าน อย่าทำให้พ่อแม่นั้นเสียใจหรือเป็นทุกข์ใจอย่างเด็ดขาด คอยซื้ออาหารดีๆ หรือว่ามันมาดูแลท่านบ้าง วิธีการแก้กรรมในข้อนี้ จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นเจริญรุ่งเรือง ทำอะไรก็ดีกันไปหมดทุกอย่าง ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะทำการค้าขาย หรือว่าจะประกอบการงานอะไร ก็จะราบรื่นหมดทุกอย่าง ทำอะไรก็ดี ทำอะไรก็ขึ้นก็เกินกันไปหมดทุกอย่าง ถึงแม้ปัจจุบันนี้ ตัวของท่านนั้นจะจน หรือลำบากมาก ก็จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นร่ำรวยขึ้นทันตาเห็นได้ เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่2คือให้ตัวของท่านนั้นรักษาศีล5หรือศีล8ให้ตัวของท่านนั้นทำได้ในข้อใดข้อหนึ่งไม่ศีล5ก็ศีล8ไม่ศีล8ก็ศีล5 ให้ตัวของท่านนั้นรักษาอย่าให้ขาดแม้แต่ข้อเดียว การแก้กรรมในข้อนี้จะทำให้ตัวของท่านนั้นเป็นที่รักของเหล่าเทวดา เป็นที่รักแก่เหล่ามนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลาย ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะเดินทางไปที่ไหน ก็จะมีเหล่าเทวดาคอยปกปักรักษา และคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่3คือให้ตัวของท่านนั้น หมั่นในการให้ทาน ไม่ว่าจะทานให้แก่พระอริยเจ้า ทานให้แก่พระสงฆ์ทานให้แก่คนยากไร้หรือว่า ทานให้แก่สัตว์อนาถาต่างๆถ้าหากว่าใครที่สามารถทำในข้อนี้ได้ ตัวของท่านนั้นจะมีโชคลาภในทางด้านการค้าขาย ทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองกันไปหมดทุกอย่าง เงินนั้นจะไหลนองทองนั้นจะไหลมาหาตัวของท่าน แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัวเคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่4คือให้ตัวของท่านนั้นหมั่นในการนั่งสมาธิภาวนา อย่างน้อยไม่ให้น้อยกว่า5 นาที ยิ่งนั่งนานเท่าไหร่ยิ่งดี ถ้าหากว่าใครที่สามารถทำในข้อนี้ได้ จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นมีกินมีใช้ไม่ขัดสน จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นเงินจะไหลนองทองจะไหลมาเหล่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จะลงมาปกปักรักษาเดินทางไปที่ไหนก็จะเดินทางปลอดภัย เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่5คือให้ตัวของท่านนั้นหมั่นในการไหว้พระสวดมนต์ ไม่ว่าจะเป็นสวดมนต์เช้าหรือว่าสวดมนต์เย็นให้ตัวของท่านนั้นหมั่นทำอย่าให้ขาดเคล็ดลับในข้อนี้จะทำให้ตัวของท่านนั้นมีอำนาจวาสนา จะเป็นที่รักของเราเทวดา มารพรหม และหมู่สัตว์ทั้งหลายบนโลกใบนี้และทั่วสากลโลก ชาวราศีตุลทุกท่านครับถ้าหากว่าใครที่สามารถทำใน5ข้อนี้ได้ ชีวิตของท่านนั้นจะไม่มีทางลำบากอย่างแน่นอน ถึงแม้ชีวิตในตอนนี้จะจนหรือลำบากมา แต่ถ้าหากว่าตัวของท่านนั้นได้ทำตาม5ข้อ ดังที่ตัวของอาจารย์ได้บอกไปแล้ว ตัวของท่านนั้นจากที่ชีวิตที่เคยลายๆจะกลับกลายมาเป็นดีจากที่ชีวิตที่ไม่เคยได้ไม่เคยมี จะกลับกลายมาเป็นเศรษฐีแบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัวแบบที่ตัวของท่านนั้นไม่คาดคิดไม่คาดฝันนั่นเองครับสุดท้ายนี้ขออวยพร ให้ทุกท่านที่แชร์คลิปนี้ออกไป ให้ได้พบเจอแต่กับความโชคดีไม่ว่าจะอยู่แห่งหนไหนก็ขอให้มีแต่ความสุข และสำหรับท่านใดที่กำลังพบเจอกับโรคภัยอยู่ ก็ขอให้หายจากโรคภัยนั้นเงินและทองไม่ว่าจะอยู่แห่งหนไหน ก็ขอให้หลั่งไหลมาเทมา เทวดาทุกชั้นฟ้าจงลงมาปกป้องคุ้มครองไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะเดินทางไปที่ไหน ก็จะเดินทางปลอดภัย หมู่มารไม่ว่าจะอยู่นรกขุมไหน ก็อย่าคิดที่จะมาใกล้ด้วยเถินโอมสาธุ โอมสาธุ โอมสาธุ